สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ศิระ เลาหทัยนะครับ เป็นศัลยศาสตร์ทรวงอกนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านผ่าตัดส่องกล้องในช่องทรวงอกนะครับ การผ่าตัดทรวงอกในประเทศไทยนะฮะเราต้องบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็ยังเป็นผ่าตัดเปิดอยู่ นะครับ จริงๆแล้วการผ่าตัดส่องกล้องเนี่ยอย่างเช่นเราดูในคนทั่วไปเนี่ยพบว่าเทคโนโลยีมันเข้ามามากขึ้นแล้ว การผ่าตัดส่องกล้องก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่เข้ามามีบทบาทในการผ่าตัดในช่องทรวงอกนะครับ โดยปกติอย่างที่เรารู้กันว่าการผ่าตัดปอดหรือการผ่าตัดในช่องทรวงอกเนี่ยผ่าตัดเปิดเนี่ยแผลขนาดค่อนข้างใหญ่เกือบสามสิบเซนเลยบริเวณอยู่ข้างลำตัวนะฮะปัจจุบันเนี่ย เราเข้ามีบทบาทนะฮะตัวตัวผ่าตัดส่องกล้องเนี่ยแผลเราลงไปเหลือแค่สามเซนนะครับนะครับ สามถึงสี่ เซนตำแหน่งเดียวข้างลำตัวเหมือนกันนะฮะ พวกนี้เราทำเพื่อสามารถให้คนไข้เนี่ยลดอาการบาดเจ็บนะครับลดภาวะแทรกซ้อนฟื้นตัวไวนะครับและกลับมา ใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติได้เร็วขึ้นนะฮะการผ่าตัดในช่องทรวงอกเนี่ยก็ ทำได้หลายโรคมากๆนะฮะโรคตั้งแต่หนึ่งนะครับบริเวณเกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับโรคปอดนะฮะโรคปอดนี้ได้แก่อะไรบ้างหนึ่งในมะเร็งปอดนะครับหรือว่าจุดที่ปอดนะครับหรือว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับพวกเนื้องอกในปอดนะฮะและต้องการทำการผ่าตัด อย่างที่สอง นะฮะก็คือในโรคที่เกี่ยวกับพวกเยื่อหุ้มปอดอย่างเช่นลมรั่วในเยื่อหุ้มปอดเป็นต้นนะครับหรือว่าเป็นคนไข้ที่เป็นหนองในปอดเราก็สามารถทำการผ่าตัดส่องกล้องได้นะฮะ อย่างที่สามคือพวกกลุ่มเนื้องอกในช่องทรวงต่างๆอย่างเช่นต่อมไทมัสนะครับหรือว่าตัวก้อนที่เราเจอบริเวณตำแหน่งเช่นบริเวณข้างหลังบริเวณตรงกลางในช่องทรวงอกพวกนี้เราก็สามารถทำผ่าตัดส่องกล้องได้ อาจจะมีโรคอื่นๆที่เราสามารถทำได้ก็อย่างเช่นโรคที่เรียกว่าเหงื่อออกที่มือนะครับ หรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับ พวกอาการต่างๆในช่องทรวงอกหรืออาการบาดเจ็บเราต้องการเอาน้ำออกมาพวกนี้เอาไปตรวจสอบพวกนี้เราก็สามารถทำได้ครับการเตรียมตัวก่อนการผ่าตัดนะครับระหว่างผ่าตัดเปิดกับผ่าตัดส่องกล้องเนี่ย ไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่การเตรียมตัวคล้ายๆกันนะฮะแต่ว่าการดูแลตัวเองเนี่ยก่อนผ่าตัดเราจะแนะนำว่าควรจะต้องงดบุหรี่นะครับสำหรับคนไข้ที่ยังสูบบุหรี่อยู่งดควรงดบุหรี่สามสิบวันนะครับอย่างที่สองก็คือต้องเตรียมการทำกายภาพบำบัดนะครับอย่างการดูดบริหารปอดเพื่อว่าการปอดแฟบนะครับหลังผ่าตัดปกติแล้วเนี่ยเราเปรียบเทียบกันนะครับถ้าสมมติผู้ป่วยที่รับการผ่าตัดส่องกล้องปอดไป ปกติการผ่าตัดจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับรวมลมยาดมสลบนะฮะการผ่าตัดเนี่ย ระยะเวลาการนอนโรงพยาบาลอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เลยนะฮะอาจจะมีปวดแผลบ้างในบางรายปวดแป๊บๆหรือมีอาการไอได้แต่ว่าพวกนี้มักจะค่อยๆดีขึ้นภายในหนึ่งเดือนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าการผ่าตัดของตัวมะเร็งปอดเนี่ยมักจะนิยมใช้ในกลุ่มคนไข้ที่เป็นมะเร็งระยะเริ่มต้นที่เรียกว่ามะเร็งระยะที่หนึ่งหรือมะเร็งระยะที่สอง ส่วนมะเร็งระยะที่สามที่สี่เนี่ยบทบาทหลักอาจจะเป็นตัวเคมีบำบัดครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็จะมีบางกลุ่มที่อาจจะมีการผ่าตัดเนี่ยเข้ามามีบทบาทได้อยู่นะครับฉะนั้นต้องเลือกเป็นรายๆไปนะฮะโดยส่วนมากเนี่ยการผ่าตัดผ่านกล้องนะครับในระยะที่หนึ่งและสองเนี่ยส่วนมากก็ทำได้ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในของคนไข้ทั้งหมดโดยส่วนมากตัวผมเองเนี่ยก็คือก้อนมะเร็งน้อยกว่าเจ็ดเซนนะครับหรือว่าไม่มีการลุกลามไปที่บริเวณเส้นเลือดหลักหรือว่า ไม่มีการลุกลามบริเวณที่หลอดลมหลักพวกนี้เราสามารถทำผ่าตัดส่องกล้องได้หมดนะครับโอกาสสำเร็จค่อนข้างสูงเลยฮะสำหรับผู้ป่วยนะครับที่เป็นโรคดังกล่าวนะฮะอย่างที่กล่าวไปตอนต้นหรือว่าบุคคลที่มีญาติหรือมีคนสนใจนะครับต้องการจะสอบถามเกี่ยวกับการผ่าตัดส่องกล้องในช่องทรวงอกสามารถสอบถามได้ผ่านทางแอดมินนะครับหรือว่าติดต่อเข้ามาในเบอร์โทรศัพท์ของโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้า แอร์พอร์ตนะครับทางโรงพยาบาลก็จะให้คำแนะนำและคำปรึกษาต่อไปครับ